นอนทิศผิดชีวิตเปลี่ยน แต่ถ้านอนถูกทิศเปลี่ยนชีวิตทันที อะไรรู้ไหมครับ ทุกคนครับตอนนี้ดาวเหินมันเปลี่ยนในยุค9นะฮะหนึ่งยุคมันจะมี 20 ปี มันไม่เปลี่ยนตอนไหนครับ ปี 47 เห็นไหมนะครับว่าสึนามิเข้าคนตายกรณีระนาดเป็นธาตุน้ำวิ่งเข้ามาโหพุ่งชนกัน และในสุดอสังหาริมทรัพย์พังคืนเจ้าสัวต้องไปขายแซนด์วิชและธุรกิจนั้นพังและที่สุดมันก็ดีขึ้นมา จากนั้นมา 20 ปีมันก็ขึ้นมันก็เริ่มดีดีดีมาตลอดเห็นไหมฮะดีมาเลยตลอดเลย ทีนี้อะไรเกิดขึ้นครับ ตอนนี้มันกำลังจะเข้ายุค8เนี่ยมันหมดแล้ว มันก็จะขึ้นยุค9ในปี 66 เห็นไหมฮะยุคเฮ้ยทำไมปีนี้ 66ทำไมมันเงียบจังธุรกิจเราไม่เห็นจะดีเลยการเงินไม่ดีห้างทำไมเงียบกิ๊บอย่างเงี้ยไม่มีคนเดินเลย แต่บางห้างทำไมมีคนเดินเยอะเพราะว่าบางทีประตูมันตั้งฉากกับยุคดาวยุคมันก็ยังอยู่ได้ 20 ปี แต่บางทีดาวเหินมันเปลี่ยนไปแล้ว ประตูนั้นเป็นประตูอันตรายแหละครับเขาเรียกว่าเป็นไม่มีโชคลาภแล้วมันก็เลยไม่เกิดโชคลาภฉะนั้นต่อมาไอ้เรื่องที่นอนก็เหมือนกันไอ้ที่นอนก็เหมือนกัน เราเคยนอนดีมีสุขแล้วก็โต๊ะนั่งทำงานกันมันทำไมมันเงียบตอนนี้เป็นเพราะอะไรเราต้องไปปรับฮวงจุ้ยไปนั่งให้ตำแหน่งที่มันซับเข้าเงินเข้าเตียงที่นอนอาจจะสลับไปนะครับหรือต้องสับหัวสับหางก็ว่ากันไปนะครับหรือสับห้องหรือห้องนอนนั้นจะแก้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นครับทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์นะครับผมมาให้ความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ยและสามารถเดี๋ยวนี้ดูกันง่ายนะดูทางไลน์ติดต่อผมทางไลน์ได้เลยนะครับส่วนตัวโทรกันสดๆเลยหรือเบอร์โทรศัพท์อาจารย์มีปัญหาเรื่องเบอร์จัดให้ผมหน่อยได้ไหมทักทายกันได้ผมจะแก้ปัญหาให้ปัญหาที่คุณมีผมแก้ได้ครับนะครับผมแก้ได้ไม่ว่าเรื่องประตูเรื่องเตียงนอนเรื่องโต๊ะทำงานก็ดีเราจะเติมเราจะเสริมอะไรในยุค9จากนี้ไป 20 ปีนะครับเราเจอกันนะครับมีอะไรทักถามผมได้ครับจากกระผมอาจารย์โรจน์นะครับแล้วกดติดตามกดหัวใจหรือแชร์ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้จะได้ มีอะไรทักทายกันได้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ